ค่ะ หัวนี้พี่ปอเปิ้ลก็ติดไปสามสีด้วยกันแล้วนะคะ ลูกค้าขานี่เลย เป็นไฮไลท์สามสีเลยค่ะ เป็นโทนสีชมพูตัวนี้นะคะ ชมพูอมม่วงๆนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เป็นสีมิ้นท์นะคะ ที่ติดเข้าไปเป็นไฮไลท์ไฮไลท์สวยมากเป็นไฮไลท์พรีเมียมนะลูกค้านะ เป็นงานเกรดดีมาก ไม่ใช่แบบว่าเป็นไฟเบอร์เกรดต่ำที่แบบใส่ไปแล้วมันดูแข็งๆเส้นใหญ่ๆ ดูกระด้างกระด้างไม่ใช่นะลูกค้านะ งานร้านพี่ปอเปิ้ลเป็นงานแบบว่าคุณภาพเราขายคุณภาพเนาะเพราะฉะนั้นแบบว่าลูกค้าไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะไฮไลท์ตัวนี้เวลาลูกค้าไปติดกับผมของเรานะลูกค้านะหวีผมของเราให้มันดูแบบว่าเป็นธรรมชาติก่อนนะคะ ให้มันดูเรียบก่อนแล้วก็เดี๋ยวพอเราติดเข้าไปปุ๊บเนี่ย เปิดผมขึ้นแล้วก็ติดตัว hairpiece สีไฮไลท์ลงไปเนี่ยมันจะได้ความสวยเห็นไหมลูกค้าเนี่ย บนหัวเขามี hairpiece ที่ฝังอยู่นะเนี่ยเห็นไหมที่ที่สีพวกนี้คือไฮไลท์นะอ่ะอันนี้ก็เป็นไฮไลท์เนี่ยเห็นไหมเนี่ยประกายเขียวๆเนี่ยก็เป็นไฮไลท์อ่ะประกายสีออกแบบว่า ทองทองเทาเทาเก๋ๆเนี่ยก็คือไฮไลท์นะคะเนี่ยคือคือสีไฮไลท์ที่ติดเข้าไป สวยง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องไปทำให้ผมเราเสียด้วยนะคะ แล้วเราก็จะถอดจะติดจะอะไรยังไงเองทำได้หมดเลยลูกค้าค่ะเนี่ยทำได้หมดเลย อ่ะทีนี้พอเวลาเราติดไปปุ๊บอ่ะด้วยด้วยตัวเอ่อ hairpiece น่ะตัวกิ๊บอ่ะความยาวของมันอ่ะ มันจะเลยวิกผมของเราเนาะเนี่ยก็คือให้มองจากความเป็นจริงเลยลูกค้า ถ้าเราไปใส่กับหัวของเราอ่ะ หัวคนอ่ะอ่าหัวของเราจริง ๆ อ่ะหนึ่งหนึ่งชิ้นอ่ะ ความยาวของของถ้าผมเรามันไม่ได้ยาวมากอ่ะ เวลาเราติดไปปุ๊บมันจะแลบเกินแบบนี้ค่ะ ลูกค้าเห็นไหมมันจะมีส่วนเกินแบบนี้ ลูกค้าใช้กรรไกรตัดเลยนะคะ ใช้กรรไกรตัดเลยนะ อ่า เพราะอะไรเพราะว่ามันจะได้มีความเป็นธรรมชาติ มันจะดูไม่รู้ว่าโอ้เราไปติดเสริมหรืออะไรมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบว่ามันจะสวยเป็นธรรมชาติไปเลย แล้วแบบเราก็มั่นใจขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่ปอเปิ้ลจะแบ่งให้ดูเนาะเมื่อกี้เราติดตัวสีชมพูไปเนาะ สีชมพูไปความยาวของวิกผมของเรามันชัดเจนอยู่แล้วนะคะ มันสามารถที่จะตัดได้ง่าย ๆอยู่แล้ว ไม่ไม่มีเสียเดี๋ยวนะพี่แบ่งให้มันแบบว่า ชัดๆก่อน เพราะว่ามันไม่ได้แบบว่าช่อใหญ่มากไง เห็นไหมส่วนเกิน ส่วนเกินนี้คือส่วนเกินของตัว hairpiece ตัวกิ๊บที่มันเกินมานะคะ ที่มันเกินมา เพราะฉะนั้นลูกค้าก็หวีเสร็จปุ๊บนะคะ ตัดเลยค่ะ อันนี้พี่ป๊อปเปิ้ลแบบว่ารีวิวไลฟ์สดให้ลูกค้าแฟนเพจได้ชมกัน เวลาไปทำจริงจะได้ทำถูกนะคะ จะได้ทำถูกทำทำแบบทำได้แล้วก็ไม่เสียไม่ต้องซื้อไปหลาย ๆ ชิ้นซื้อไปทิ้งอะไรเงี้ย คือถ้าจะซื้อไปหลาย ๆ ชิ้นก็ซื้อไปติดให้มันสวยอะเนาะเออเนี่ยเห็นไหมกรรไกรก็คือตัดเลยค่ะลูกค้าตัดเลย ไม่ต้องกลัวเสีย ตัดให้มันใกล้เคียงกันกับผมของเรา มัดได้ถักเปียได้สวยงามเลยแหละนะคะเนี่ย ลูกค้าจะติดกี่สีก็ได้บนหัวน่ะติดหัวหนึ่งจะ หลายๆช่อสิบช่อก็ได้อะไรเงี้ยมันขึ้นอยู่กับแล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะเราจัดโปรรุ่นนี้นะคะเป็นงานพรีเมียมเนาะลูกค้าเนาะคือใหม่มันดีอยู่แล้วเราก็ ขายอยู่ที่ ชิ้นละสี่สิบห้าบาทนะคะลูกค้าชิ้นละสี่สิบห้าบาทมันเป็นตัว อย่างดีเลยนะหมายถึงว่า เส้นไหมอ่ะมันจะไม่ใช่ไหมแบบบางๆแล้วที่ที่แบบบางมากๆอ่ะดูไม่ค่อยสวยไม่ค่อยมีน้ำหนัก เนี่ยพอเวลาเราติดเป็นไฮไลท์อ่ะ ถักเปียไปยังสวยเลยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมคือมันมีความเป็นแบบธรรมชาตินะมันดูแบบเออมันมันน่าเล่นนะมันดูมีลูกเล่นนะคือคนชอบถักเปียชอบอะไรเราก็ไปติดสีไฮไลท์ไปกับผมของเราปุ๊บเราก็เราก็เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ มัดหรือว่ารวบได้เลยนะคะมัดหรือรวบหรือหรืออะไรได้เลยแล้วแต่เรานะคะ สวยนะ อยู่ที่เราอยู่ที่เราเล่นด้วยแหละนะคะเนี่ยคือแบบว่าไฮไลท์มันน่ารักอะชอบจัง สวยดี คือจะปล่อยธรรมชาติก็ได้ค่ะเนี่ยปล่อยก็ให้มันปล่อยไปตามธรรมชาติดูมี volume ดูอะไรไปจะแบบมัดจะจะรวบจะอะไรก็แล้วแต่ก็ทำทรงเอาแล้วแต่อยากจะเล่นนะคะลูกค้าเนี่ยก็คือแล้วแต่ลูกค้าจะเล่นเลยแต่คือมันจะได้ความเป็นธรรมชาติมาก เนี่ยพอเราตัดไปให้มันใกล้เคียงกับผมของเราปุ๊บมันจะได้ความเป็นแบบธรรมชาติที่แบบดูดูสวยดูดูน่ารักอ่ะ มันดูแบบ เก๋ดีเหมือนกันเนาะ เนี่ยถ้าคนที่ชอบปล่อยผมปล่อยอะไรนะมันจะสวยมากเลย สีไฮไลท์มันก็ธรรมชาติ